V C
A B C D E H G
น้องเป็น
อ่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เก่งตบมือหน่อยต่อไปกอไก่มั่งกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า
เออ
คอขวดของงา
อ่า
คอใบของนา
อืม
คอคนขึ้นขังคอละขังคอฝา
อืม
งองูใจกล้า
อืม
ใจใจใจดี
อืม
ชอชิงมีรัง
อืม
ชอช้างวิ่งหนี
อืม
ชอโซลามเดชอกระเชยคู่กันยอหญิงโลบาดาซาลามาสวมพัน
อืม
ตาปาตากหุ่นหัน
อืม
ทอทานเข้ามาลองบองรอหน้ากะตอวุเอาเดินเจิงนาเนไม้มือ
อืม
ดอเด็กก็ต้องนิมนต์
อืม
ออเต้าหลังตรงทอถุงแบกคนอละหารอดทน
อืม
พอพงบนิยม
อืม
นอนหนูพาไฟพอเป็นพับผมพอปาได้คำ
อืม ไม้พับผมปลาตากลม
พอพึ่งทำรัง
อืม
พอป่าทนทาน
ต่อสิ อ่า
พอพานวางตั้ง
อืม
พอภาษาอดีต
โอ้ยพอ
พาร้านเรากันไป
อืม
มอมาคุกคัก
อืม
โยยักษ์เชียวใหญ่
อืม
เราเรือพายไป
อืม
เราลิงไปลาว
อืม
วาแหวนยงยาลาลาเยียบตะลือสีนวลจะสอเสือลาเข้านองพอยี่ใส่ผ้าดาจุลาเข้าพายอ
อืม อืม อืม
ออ่างเนืองนองคอนักกู้ตาโต
เออเก่งตบมือหน่อยตบมือหน่อยต่อไปเพลงชาติไทย
อเดบรายตอนจึงชาติไทย เป็นประชารัฐป่าใจก็ไหลดวงบทอยู่รับรองของไว้ได้ทั้งหมดเอินเดินเรื่องไว้ หากสวัสดิ์ กีดไทยที่รับฝ่าบแต่ที่เราไปหาดเทขลาจะไม่ได้ให้องค์เหตุ
อืม ตละ
ทลาเรือทุกยับยับไปลี
อืม
ปะเรปะเจะใครก็ไม่เป็นยายอ
เออตอบหมดยัง
มาแล้ว
อาชื่ออะไรคะ หนูชื่อ
เด็กหญิงฐิติรัตน์ เอนก
อายุ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งโรงเรียน
อำอาราวิภายาภูมิ
อ่าอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหน
ที่ไหนอะ
อยู่ที่วิเศษชัยชาญ นะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสิ เอาพูด
แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
เอามือให้ดีดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ <laughs> บ๊ายบายดิ บ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บตกจุ๊บ